รักครั้งนี้ของหนูจะสมหวังไหม นะคะ เลือกมาหนึ่งใบ นะคะ อย่าเปรี้ยวนะคะ เลือกมาหนึ่งใบ ตั้งจิตดีๆ นึกถึงหน้าคนรัก และเลือกมาหนึ่งใบ ใบที่หนึ่ง รักครั้งนี้ของลูกจะสมหวังไหม ข้อหนึ่งก่อนเลยนะลูก รักครั้งนี้จะสมหวังไหม แม่มองว่า ถ้า คนรักของหนู น่าจะมีการปันใจหรือมีมือที่สาม หรือ ตัวหนูเองเป็นมือที่สาม มันเป็นความรักที่หลอกตัวเองว่ามีความสุข ปากอะปากบอกว่าอยากเลิก อยากเริ่มต้นใหม่ อยากจบ แต่ใจหนูยังกอดเขาอยู่เลยลูก ใจหนูยังไม่ move on เลยลูก หนูยังหลอกตัวเองว่าเขารัก เดี๋ยวสักวันเขาต้องมาอยู่กับหนู ต้องมาเป็นของหนู นานแค่ไหนแล้วลูก กับการที่หนูเดินวนอยู่ในซอยเดิม เดินออกไปหน้าปากซอยยังกลัวเลย ไปยังหลงเลย คนอื่นก็ไปถึงดาวอังคารไปยุโรปไปอเมริกากันหมดแล้วลูก หนูยังงมโขงหาทางออกจากซอยไม่ได้เลยลูก เพราะอะไร เพราะเชือกที่หนูผูกขาตัวเองไว้กับขาเขา เพื่อ ให้เขาอยู่กับหนู แค่ แค่อะไร เขารักหนูเหรอ รักจริงๆไหม ถ้าเขารักเราจริงอ่ะ เขาต้องไม่เห็นแก่ตัว เขาต้องไม่เลือกที่จะให้หนูเป็นฝ่ายรอ ถ้าแม่ถามว่ารักครั้งนี้จะสมหวังไหม แม่พูดเลยว่าไม่สมหวัง และแม่อยากให้หนูออกจากซอยที่มัน ซอยที่มันแบบ จะมืดก็ไม่มืด จะสว่างก็ไม่สว่าง อึมครึม ทั้งๆที่ตัวหนูอะถามอยากออกจากซอยนั้นนะไหม อยาก แต่ไอ้เชือกที่หนูไปผูกเขาไว้เนี่ย มันเลยทำให้หนูออกไม่ได้ และเป็นเชือกที่หนูต้องวิ่งตามเขา ไม่ใช่เขาวิ่งตามหนูอะลูก แม่อยากให้หนูเริ่มต้นใหม่ รักตัวเอง อย่าเอาน้ำร้อนร้อนๆมาราดหัวใจตัวเองในทุกๆวัน อย่าหลอกว่าเรามีความสุข อย่าหลอกว่า เฮ้ย ฉันโอเค ฉันอยู่ในสถานะนี้ ฉันโอเค ฉันไม่ไปยุ่งกับบ้านนู้นนะ บ้านนู้นก็ไม่มายุ่งกับฉัน ฉันขอแค่แบบฉันอยู่ในมุมของฉันน่ารักน่ารัก ถามใจลึกๆของหนูจริงๆลูก อยากเป็นแค่นั้นจริงๆหรอ วันใดวันหนึ่งถ้าหนูมีลูกขึ้นมา หนูแฮปปี้ไหมลูก ตัวหนูอาจจะจะรับได้ หนูเคยคิดถึงไหม ถ้าวันใดวันหนูพลาดมีลูกขึ้นมา ลูกหนูแฮปปี้กับคำว่าขอโทษนะลูก ลูกเมียน้อย หนูยัดเยียดคำว่าลูกเมียน้อยให้ลูกหนู อย่าเห็นแก่ตัว แม่มองว่าด้วยศักยภาพด้วยอะไรหลายอย่างของหนูอ่ะหนูออกมาได้แต่หนูเลือกที่จะไม่ออก เข้าใจว่าสิ่งที่หนูเจอมันเหมือนแบบ เจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจออีกจนหนูรู้สึกว่าเออก็อยู่ตรงนี้ก็ได้เมื่อไหร่ที่หนูอยากเปลี่ยนแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูออกไม่ได้ หนูออกจากซอยเน่าๆมืดๆเนี้ยไม่ได้ มาหาแม่เดี๋ยวแม่พาออก มาทำพิธีอะไรบางอย่างเพื่อดึงตัวเองกลับมาให้ตัวเองเห็นค่าในตัวเองให้ตัวเองมีเสน่ห์ให้ตัวเองรักตัวเอง สิ่งแรกเลยสิ่งที่หนูต้องทำคือรักตัวเองก่อนลูก หากระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วเขียนเลยอยู่กับเขาอีกสิบปีหนูจะเป็นยังไง อ๋อหนูจะแก่ลงค่ะพอแก่ลงปุ๊บไม่มีผู้ชายไหนเอาแล้วค่ะก็ต้องอยู่กับเขาต่อไป ถูกไหมลูก แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเขาทิ้งหนูหนูก็เป็นอีแก่เฝ้าบ้านไปเลยค่ะอย่างนั้นเหรอลูก คิดใหม่ทำใหม่ นะคะ นึกไม่ออกเลิกไม่ได้มาหาแม่มดทิพย์มโนค่ะต่อไปใบที่สองนะคะ รักครั้งนี้ของหนูจะเป็นยังไง แม่มองว่ามันเป็นรักที่เป็นไปได้ยากใช้คำนี้ละกันรักที่เป็นไปได้ยากหนึ่งอาจจะเพราะอยู่ไกลกัน สองอาจจะเป็นเพราะต่างภาษา สามอาจจะเป็นเพราะด้วยนิสัยหรืออะไรบางอย่างเริ่มไม่เข้ากัน ถ้าถามว่าคบไปเรื่อยๆจะได้ไหม มันก็ได้แค่คบลูก พอนานๆไปนานๆไปมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนคบกันไปวันๆทุกวันนี้อาจจะคบอาจจะรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ได้ นะคะ แม่มองว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะ move on ให้ move on นะคะเพราะรักครั้งนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่หนูคิด มันเหมือนมีแต่ฝ่ายหนูที่วิ่งเข้าหาเขามากกว่าลูก เขายังยืนอยู่เฉยๆอยู่เลยหนูก็เออกินไหมเอาไหมนู่นไหมนี่ไหมเขาก็แค่ส่ายหน้ากับยักหน้า ไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรกับหนูเลย นะคะแม่มองว่ารักครั้งเนี้ย คบได้แต่สักวันหนึ่งก็ต้องเลิกลา แม่มองว่าให้เลือกรักตัวเองและเริ่มต้นใหม่ นะคะกับรักครั้งนี้คือมันมองไม่เห็นอนาคตละกัน กับการคบกันไปเรื่อยๆมันเริ่มมองไม่เห็นอนาคต ไม่เห็นความชัดเจนไม่เห็นความมั่นคง ในเมื่อหนูก็รู้หนูก็เห็นและหนูยังคบอีกเหรอถ้าไพ่แบบนี้บ่งบอกเลยว่า move on ค่ะ move on เลยค่ะเริ่มต้นใหม่นะคะคนดีๆรอหนูอยู่อีกมากมายค่ะคุณลูกค่ะสำหรับใบที่สองนะคะ ต่อไปสำหรับใบที่สามรักครั้งนี้จะเป็นยังไงอื รักครั้งนี้เป็นรักแห่งการรอคอย เป็นรักแห่ง การเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ เป็นรักที่ดี เป็นรักที่ดีเลยแหละ ในรักครั้งนี้นะคะ รักใหม่ครั้งนี้แม่มองว่ามันไปในทิศทางที่ดีนะคะ ด้วยประสบการณ์การเรียนรู้การผิดหวังหลายๆรอบของหนูมาแล้ว และรวมรวมถึงตัวเขาเองด้วย ก็ผ่านการผิดหวังผ่านการเสียใจมาแล้ว แต่เมื่อไหร่คนเสียใจคนเสียใจมาคบกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือความหวาดระแวงอยู่ลึกๆนะคะ แล้วก็ มีความ อ่า เขาเรียกนะ มีกำแพงของกันและกัน คือไม่กล้าเปิดใจทั้งหมด ไม่กล้าคุยกันทั้งหมด หรืออะไรก็ตามหนูต้องทำลายกำแพงตัวเอง และก็ให้เขาทำลายกำแพงเขาเพื่อมาอยู่ด้วยกันจริงๆ ในวงความรักคือตัวเราวงกลมหนึ่งวงกลม ตัวเขาหนึ่งวงกลมนะคะ เมื่อไหร่ที่ชิดกันมันจะมีตัวขั้น หนูต้องทำลายตัวขั้นและให้วงนั้นน่ะมาซ้อนเป็นวงเดียวกัน นะคะ แม่มองว่าคนคนนี้ เป็นคนหนึ่งที่มาเติมเต็มในชีวิตหนู และหนูก็ไปเติมเต็มในชีวิตเขาแต่อาจต้องใช้เวลาในการศึกษาในการดูใจอย่ารีบร้อนนะคะ อย่ารีบร้อน อย่ารีบหาคำถาม อย่ารีบหาคำตอบ เขาไม่อยากแสดงสถานะหรืออะไรก็ตาม ค่อยๆ หนูอย่ารีบ เมื่อไหร่ที่หนูรีบหนูจะไม่ได้ เมื่อไหร่ที่หนูใจเย็นๆ หรือค่อยๆเป็นค่อยๆไป หนูจะได้ของดีค่ะลูกค่ะ ยินดีด้วยกับรักครั้งนี้ของน้องของหนูนะลูก แต่ขอให้ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่ถ้าหนูอยากให้เขารักแบบจับจิตจับใจ หนูต้องมาลงมนต์รันจวนนะคะลูก รันจวนจิตนะจ๊ะคุณลูกค่ะ แม่ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใบที่สามค่ะ